สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป Songkhla เขตหนึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันรสนาสโมสรผู้ดำเนินรายการ ซึ่งวันนี้ดิฉันมีคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูสุดสวยมาฝากพวกเรากันละค่ะ ก็คือคุณครูดาราวรรณ ไชยสุวรรณ คุณครูจากโรงเรียนวัดทุ่งหวังใน ซึ่งคุณครูบอกว่าคลิปการสอนของคุณครูเนี่ยสนุกมากเลย จะเป็นคลิปการสอนอะไรนั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
One two one two three ไปอะคำเป็นคำตายคำเป็นคำตายคำเป็นคำตายทำไมมันงงอย่างนี้ เรียนมาตั้งหลายปี เรียนมาตั้งหลายปี เอาดีๆ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยทำไมมีคำแบบนั้น อ๋อเอามาพันใช่ไหมอ๋อเอามาพันใช่ไหม พันวันในยุคครบไง ครบไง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 อ๋อมันเป็นแบบนี้ ยังแยกไม่ได้อะยังไงอะดูเซดูหน้าดูหลังดูขวาดูซ้ายจำไว้นะ หากดูว่ามีพยัญชนะไทยง่ายได้นมยวงนั้นคือคำเป็นกบฏคำตายต้องตายเสียดายไม่มีตัวสะกดทำไงให้นางนิ่งๆดูสระที่มีสระสัญญาวให้ดูดีๆให้บอกว่าเสียงสระไม่มีเฮ้ยต้องดูอีกทีแต่หากเสียงสั้นคำตายครับพี่สระเสียงยาวคำเป็นเขาที่อำไอไอเอา
เมื่อกี้เราก็เต้นกันจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำเป็นคำตายในภาษาไทยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปทำความรู้จักกับมาตราตัวสะกดทั้ง แปด มาตราก่อนนะคะ แม่แรกนะคะก็คือแม่กลค่ะ ตัวสะกดจะมีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และรอจุฬาค่ะ ถ้าเจอตัวเหล่านี้เป็นตัวสะกดเมื่อไหร่แสดงว่าอยู่ในแม่กลนะคะ ถัดมาแม่กงค่ะ มีสมาชิกมอม้าเพียงตัวเดียวค่ะ ถัดไปแม่เกยนะคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวค่ะ แม่เกอก็จะมีวอแหวนค่ะ แม่กงมีงองูนะคะ ต่อไปแม่กกค่ะ มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนะคะ เป็นตัวสะกดค่ะ ถัดไปแม่กบค่ะ จะมีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ และแม่สุดท้ายนะคะ ก็คือแม่กดค่ะ มีสมาชิกเยอะมากเลยนะคะ ก็คือดอเด็ก จอจาน ตอเต่า ถอถุง ชอช้าง ซอโซ่ ทอทหาร ทอธง ดอชดา ตอปะตัก สอสารา สอเสือ ฐอฐาน ทอมณโฑ และสอฤาษีนั่นเองค่ะ เด็กๆคะบางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวแล้วแม่กอกาล่ะ ไม่นับรวมเหรอ หายไปไหน แม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะคะ ในภาษาไทยจึงไม่ถือว่าแม่กอกาเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ จำให้ดีนะคะ มาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีทั้งหมด แปด มาตราค่ะ ไม่นับแม่กอกานะคะ และถัดไปนะคะ เราก็ต้องรู้ในเรื่องของสระค่ะ สระในภาษาไทยคุณครูจะไม่ลงลึกนะคะ แต่วันนี้จะให้พวกเรารู้จักว่าสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ถ้าเราอยากรู้เราต้องออกเสียงนะคะ เพราะ เพราะว่าถ้าไม่ออกเสียงเราก็จะไม่รู้ว่ามันสั้นหรือยาวนะ อ่ะยกตัวอย่างตัวแรกนะคะ เดี๋ยวพวกเราออกเสียงพร้อมคุณครูนะคะ สระอะ สระอะเห็นไหมคะ มันจะเป็นเสียงสั้น อ่ะมาดูฝั่งนี้นิดนึงนะคะ สระอา เห็นไหมคะ เราลากเสียงได้ เราสามารถลากไปได้จนลมหายใจเราหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความแตกต่างของสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าสระเสียงสั้นมีอะไรบ้างนะคะ สระอะค่ะ อิ อึ อุ เอะ แอะ โอ อ และเอะค่ะ ส่วนสระเสียงยาวมีดังนี้ค่ะ สระอา อี อือ อู เอ แอ โอ อ เออ เอีย เอือ และอัวนั่นเองค่ะ ที่คุณครูขีดเส้นใต้มาตรงนี้นะคะ อันนี้หมายถึงสระประสมนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้เรื่องมาตราตัวสะกดและสระสั้นยาวกันไปแล้วนะคะ หลักสังเกตคำเป็นนะคะ เราจะพิจารณาได้จากสิ่งดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เราจะดูที่ตัวสะกดค่ะ ตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิล และก็แม่กงนะคะ คุณครูนำมาตราตัวสะกดแต่ละตัวมาเรียงต่อกันได้คำว่านมยวง เทคนิคการจำก็คือเราทุกคนดื่มนมกันมาตั้งแต่เด็กๆ เพื่อให้เจริญเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นคำใดที่มีตัวสะกดในมาตราแม่เหล่านี้ที่คุณครูให้จำว่านมยวงจะเป็นคำเป็นเสมอนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ เช่นในแม่กลนะคะคำว่าขน มีนอหนูเป็นตัวสะกด คำว่าโจรมีรอเรือเป็นตัวสะกด คำว่าเหรียญมียอหญิงเป็นตัวสะกด สามคำนี้อยู่ในมาตราแม่กลจัดเป็น คำเป็นนะคะ ต่อไปค่ะแม่กลม เช่นคำว่าส้ม ร่ม แก้มนะคะ สามคำนี้ตัวสะกดก็คือมอม้าสีฟ้านี้นะคะ อยู่ในมาตราแม่กลม ซึ่งแม่กลมเนี่ยก็อยู่ในนมยวง เพราะฉะนั้นก็เป็นคำเป็นค่ะ ต่อไปแม่เกยค่ะ เช่นคำว่าสวย กล้วย สร้อย คำเหล่านี้นะคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ อยู่ในมาตราแม่เกย ซึ่งแม่เกยนี้อยู่ในนมยวง เพราะฉะนั้นสามคำนี้ก็เป็นคำเป็นค่ะ ถัดไปแม่เกยนะคะ เช่นคำว่าดาว คำว่าแมว และคำว่าคิ้วค่ะ ตัวสะกดก็คือวอแหวนอยู่ในมาตราแม่เกยนะคะ แม่เกยนี้ก็อยู่ในนมยวง เพราะฉะนั้นแล้วเป็นคำเป็นค่ะ และสุดท้ายเราไปดูแม่กงกันนะคะ เช่นคำว่าลุง ลิง ผึ้ง สามคำนี้ตัวสะกดก็คืององู ซึ่งงองูอยู่ในแม่กงนะคะ และแม่กงอยู่ในนมยวง เพราะฉะนั้นแล้วเป็นคำเป็นค่ะ เอ๊ะ แต่ถ้าคำนั้นน่ะไม่มีตัวสะกด สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาถัดมาก็คือสระนั่นเองค่ะ ถ้าคำไหนไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้ดูที่สระจำให้ดีนะคะ เทคนิคการจำก็คือ สระเสียงยาว มีชีวิตยืนยาว เป็นคำเป็นนะคะ เช่นคำว่าเรือประสมด้วยสระเอือนะคะ เสียงยาว เป็นคำเป็นค่ะ คำว่าปลา ประสมด้วยสระอา เสียงยาว เป็นคำเป็นค่ะ คำว่าปู ประสมด้วยสระอู เสียงยาว เป็นคำเป็น และคำอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ และหลักพิจารณาข้อที่สามค่ะ ถ้าคำไหนก็แล้วแต่นะคะ ประสมด้วยสระเกิน สระเกินมีอะไรบ้าง มีสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย และสระเอา เจอสี่สระนี้ประสมอยู่ในคำเมื่อไหร่ ตอบได้เลยว่าคำคำนั้นเป็นคำเป็นนั่นเองค่ะ เช่นคำว่าทำ คำว่าใจ คำว่าไม่ คำว่าเมาค่ะ และถัดไปนะคะ เราก็จะไปสังเกตคำตายกันค่ะ เหมือนกับคำเป็นเลย สิ่งแรกเราก็ต้องดูที่ตัวสะกดนะคะ คำนั้นถ้ามีตัวสะกด ตัวสะกดก็จะต้องอยู่ในแม่กก แม่กบ และแม่กดเท่านั้นค่ะ วิธีการจำนะคะ ให้จำว่ากบฏค่ะ กบฏที่เป็นคนไม่ดีเราต้องตายนะคะ จริงๆแล้วคำว่ากบฏไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะ แต่ว่าคุณครูแค่ใช้เสียงเพื่อมาเปรียบเทียบแค่นั้นเองค่ะ เราไปดูคำที่อยู่ในแม่กกกันเลยนะคะ เช่นคำว่า ครกค่ะ สกปรก เลข สุข เมฆ แล้วก็โชคค่ะ เราเห็นสีม่วงๆนี้ไหมคะ สีม่วงๆก็คือตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กกค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำตายนะคะ อยู่ในกบฏนะคะ ต่อไปแม่กบค่ะ ตัวอย่างคำว่ากบ ธูป ภาพ กราฟ และก็โลภนั่นเองค่ะ สีเขียวๆตรงนี้นะคะ อยู่ในมาตราแม่กบ ซึ่งแม่กบอยู่ในกบฏเป็นคำตายค่ะ สุดท้ายนะคะ แม่กดค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะ คำว่าตรวจ คำว่าบวช คำว่าก๊าซนะคะ สีฟ้าๆที่เราเห็นตรงนี้ เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กดค่ะ ซึ่งแม่กดก็อยู่ในกบฏ เพราะฉะนั้นคำเหล่านี้เป็นคำตายหมดเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าคำนั้นน่ะ มันไม่มีตัวสะกด สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาถัดมาก็คือสระนั่นเองค่ะ จำให้ดีนะคะ ถ้าสระเสียงสั้นให้จำว่าชีวิตสั้นต้องตายค่ะ เช่นคำว่ากระทะนะคะกรอะกระผสมด้วยสระอะทะผสมด้วยสระอะเสียงสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำตายค่ะ คำว่าทะลุผสมด้วยสระอะและสระอุเสียงสั้นนะคะ คำนี้ก็เป็นคำตายค่ะ และมีคำอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เป็นไงคะ หลักสังเกตคำเป็นคำตาย เราเรียนกันมาเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไปพักฟังเพลงกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปกันเลย
คำเป็นคำตายนะ
มันเป็นอย่างไรหรอ
คำเป็นเสียงยาวนะ
อย่างเช่นแมวน้ำหรอ
คำตายเสียงสั้นนะ
อย่างเช่นผักกาดหรอ
คำเป็นนมยวงนะ
คำตายกบฏสิ
อำไอไอเอาเป็นของคำเป็นรู้ไหม
ทำไมล่ะ
คำตายไม่มีอำไอไอเอาเข้าใจไหม
ทำไมล่ะ
เพราะทั้งหมดนี้อยากให้เธอจำหน่อย
จำคำเป็นคำตา
จำคำเป็นคำตาย
ย
และช่วงต่อไปนะคะ เป็นช่วงกิจกรรมลองทำดู หนูทำได้ค่ะ ไปกันเลย คำแรกนะคะ คำว่าไก่ค่ะ ไม่มีตัวสะกด สิ่งที่เราจะต้องสังเกตถัดไปนั่นก็คือสระค่ะ แต่เอ๊ะจำได้ไหมคะ คุณครูให้สังเกตว่าถ้าเจอสระอัมไอไอเอาเมื่อไหร่ คำนั้นจะต้องเป็นคำเป็นทันทีค่ะ และถัดมานะคะคำว่ากุ้งค่ะ ตัวสะกดของคำว่ากุ้งก็คืององู งองูอยู่ในมาตราแม่กง แม่กงอยู่ในนมยวงหรือกบฏแล้วนะ อ๋อ อยู่ในนมยวง เพราะฉะนั้นคำว่ากุ้งนี้เป็นคำเป็นนั่นเองค่ะ อาการไอมันเจ็บคอ แต่อาการรอมันเจ็บใจ เด็กๆ คะ ช่วยคุณครูวิเคราะห์ข้อความนี้หน่อยนะคะ ว่ามีคำเป็นและคำตายกี่คำค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้เส้นสีเขียวเป็นคำเป็นนะคะ แล้วก็จะใช้เส้นสีแดงขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำตายนะคะ ไปดูคำแรกกันค่ะ คำว่าอานะคะ ไม่มีตัวสะกด ผสมด้วยสระอาเสียงยาวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้เป็นคำเป็นค่ะ ต่อไปคำว่าการนะคะ รอเรืออยู่ในมาตราแม่กลนะคะ แม่กลอยู่ในกบฏหรือนมยวงแล้วนะ ใช่แล้วอยู่ในนมยวง เพราะฉะนั้นคำว่าการเป็นคำเป็นค่ะ ต่อมาคำว่าไอนะคะ อุ๊ย เจอสระไอจำได้ไหม ที่ครูให้ท่องจำ อัมไอไอเอา เพราะฉะนั้นคำว่าไอนี้เป็นคำเป็นค่ะคำว่ามันนะคะ นอหนูอยู่ในมาตราแม่กล มาตราแม่กลอยู่ในนมยวงเป็นคำเป็นค่ะ คำว่าเจ็บค่ะ ตัวสะกดคือบอใบไม้ บอใบไม้อยู่ในมาตราแม่กบนะคะ แม่กบอยู่ในกบฏ เพราะฉะนั้นคำว่าเจ็บนี้เป็นคำตายนะคะ คำว่าคอค่ะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ถัดไปเราต้องดูที่สระนะคะ ผสมด้วยสระอ เสียงยาว คำว่าคอเป็นคำเป็นค่ะ คำว่าแต่ผสมด้วยสระแอเสียงยาว คือคำเป็นค่ะ คำว่าอานะคะ สระอาเสียงยาวเป็นคำเป็นค่ะ คำว่าการรอเรืออยู่ในมาตราแม่กล แม่กลอยู่ในนมยวงเป็นคำเป็นค่ะ คำว่ารอผสมด้วยสระอเสียงยาวเป็นคำเป็นค่ะ คำว่ามันนอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กล แม่กลนั้นอยู่ในนมยวง เพราะฉะนั้นเป็นคำเป็นค่ะ คำว่าเจ็บบอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบนะคะ แม่กบอยู่ในกบฏ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำตายค่ะ คำว่าใจ อุ๊ย เจอสระไออีกแล้ว คำเป็นแน่นอนค่ะ สรุปแล้ว ข้อความนี้มีคำเป็นทั้งหมด สิบเอ็ด คำ และมีคำตาย สองคำค่ะ ค้อนมีไว้ทุบ รักนะจุ๊บจุ๊บ มีไว้ให้เธอค่ะ ไปดูกันค่ะ คำว่าค้อนนะคะ ตัวสะกดมาตราแม่กลนะคะ อยู่ในนมยวงเป็นคำเป็นค่ะ มีใช้สระอีสระเสียงยาวเป็นคำเป็นค่ะ คำว่าไว้เจอสระไอเมื่อไหร่ตอบเลย คำเป็นแน่นอน และคำว่าทุบนะคะ บอใบไม้เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กบค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นคำตายนะคะ คำว่ารัก ค่ะกอไก่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกค่ะ ซึ่งแม่กกนั้นอยู่ในกบฏ เพราะฉะนั้นแล้วต้องตายค่ะคำว่านะไม่มีตัวสะกด แต่ผสมด้วยสระอะเสียงสั้นนะคะ เสียงสั้นชีวิตสั้นก็ต้องตายนะคะคำว่าจุ๊บตัวสะกดบอใบไม้อยู่ในแม่กบ แม่กบอยู่ในกบฏเป็นคำตายค่ะ ทั้งสองคำเลยนะคะ และคำว่ามีค่ะ ไม่มีตัวสะกด ผสมด้วยสระอีเสียงยาว ชีวิตยาว คำเป็นค่ะ อุ๊ยเจอสระไออีกแล้ว อย่าลืมนะ อัมไอไอเอา เจอทั้งไม้มลายและไม้ม้วนเลย เป็นคำเป็นทั้งคู่ค่ะ และสุดท้ายคำว่าเธอ ผสมด้วยสระเออ เสียงยาวนะคะ เป็นคำเป็นค่ะ สรุปแล้วข้อความนี้มีคำเป็นเจ็ดคำและคำตายห้าคำค่ะ เราเรียนเรื่องคำเป็นคำตายกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันสักนิดนึงนะคะ วิธีการสังเกตคำเป็นคำตาย สิ่งแรกเลยค่ะ ให้ดูที่ตัวสะกดของคำนั้นนะคะ ถ้าตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่นมยวงนะคะ แสดงว่าเป็นคำเป็น แต่ถ้าตัวสะกดนั้นอยู่ในมาตราแม่กบฏ แสดงว่าเป็นคำตายค่ะ แล้วถ้าคำนั้นไม่มีตัวสะกดล่ะคะ ก็ไปหลักที่สองกันเลยค่ะ ก็คือให้พิจารณาจากสระนั่นเองค่ะ จำได้ไหมคะ สระเสียงยาว ชีวิตยืนยาว ต้องเป็นคำเป็นค่ะ แต่ถ้าสระเสียงสั้น ชีวิตสั้นก็ต้องเป็นคำตายค่ะ และอย่าลืมอำไอไอเอา เจอเมื่อไหร่ มันเป็นคำเป็นอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูดาราวรรณเห็นที่คุณครูเนี่ยแสดงโดยการถึงการไอการแสดงให้เป็นเพลงนะคะ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจในบทเรียนการสอนของคุณครูในเรื่องคำเป็นคำตาย ซึ่งคุณครูนะคะก็มีสื่อการสอนทั้งที่แบบเป็นเพลง ทั้งที่แบบเป็นอุปกรณ์ เพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าใจการเรียนการสอนในเรื่องคำเป็นคำตายได้อย่างง่ายๆละค่ะ ก็ต้องปรบมือให้คุณครูนะคะ ที่มาสอนให้พวกเราอย่างสนุกสนานกันละค่ะ แล้วก็ต้องขอเคลมว่าคุณครูตัวจริงสวยมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Songkhla 1 Station ในช่วงรอบรู้รอบรั้วสพปสงขลาเขตหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ซึ่งดิฉันจะนำคลิปการสอนของคุณครูท่านใดเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม และก็รับฟังก็อย่าลืมรอติดตามชมกันนะคะ และอย่าลืมติดตามช่อง Songkhla 1 Station เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งและถ้าหากเพื่อนๆหรือน้องๆนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตนเอง แล้วก็คนอื่นๆ อย่าลืมกดแชร์นะคะ ซึ่งลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ